ได้อ่ะลิศขึ้นมาแฟนคลับเรียกร้องเร็วเร็วเร็ว
ฆ่ากันดีกว่า
อะไรนะ
เอาลิ้นมาร้องเพลงกับพี่ฆ่ากันดีกว่า
ไม่ ลิศไม่รู้อะไรตลอดเวลาที่พี่นั่งรถมากับลิศเนี่ยแล้วเห็นลิศทำเพลงตลอดเวลาพี่เชื่อว่าลิศร้องเพราะมากเพลงนี้
จริงหรือเปล่า
ฮะ
จริงหรือเปล่า
หลอกให้ดีใจไปงั้นแหละมั้งมาร้องเร็ว
พี่ หลอกลิ้นไม่เป็นไรแต่หลอกคนดูเนี่ยเขาคาดหวังนะ
เฮ้ยไม่จริง
นะ
ผมว่าน้องร้องเพราะ
เอางี้เราลองไปฟังกันดีกว่าให้เกียรติเป็นเพลงของพี่เลยเพลงนี้
เพลงนี้ ได้ ได้โอ๊ย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากอะ เอาอะไรนะ ไม่ได้เตรียมเพลงนั้นมา <laughs> ร้องเพลงที่เตรียมมาดีกว่า
เอาเพลงนี้เลยพี่เพลงอะไรนะ
ครับ เพลงอะไรล่ะแกจะร้องเพลงอะไรของฉันล่ะ
เพลงนั้นไง
เพลงไหน <laughs> คุณผู้ชมครับมันจะร้องเพลงของผมมันกระซิบบอกผมว่ามันจำชื่อเพลงผมไม่ได้ นั่นแหละ ดนตรีขึ้นน่าจะรู้ปะ ว่ากันว่ารักทำให้คนเสียน้ำตา หากว่ารักไม่รักเข้ามา ใจสลาย ถึงรู้อย่างนั้นก็ยังอยากเสียไม่หาย อยากให้เธอว่าเป็นความหมายห้ามมันไม่ไหว สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองว่าถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นกันเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ก็ให้มันแหลกสลายก็ยอม ได้สัมผัสรักมันก็คงชีวิตหนึ่ง วันนี้ขอกอดเธอให้ซึ้ง ไม่ยอมกลับหลัง ได้ยินสักที แม้ตรงนี้เจ็บอีกครั้ง ไม่หวั่นไหว ไม่กลัวผิด หวัง ต้องรักเธอแล้วสั่นใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองเธอช้ำกว่าเราจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจที่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้นต่อให้มันแหลกสลาย ฉันก็ยอม เธอยอมใช่ไหม
ฉันไม่ยอม
แค่นี้แหละครับผมลงแล้ว
นะเอา